วันนี้วันพระใหญ่วันอาสาฬหบูชานะคะหลายคนอิ่มบุญค่ะแต่ว่าหนูน้อยคนนี้บอกว่าวันอาสาฬหบูชาหนูก็อิ่มบุญอยู่แล้วแล้ววันอื่นๆหนูก็อิ่มบุญเช่นกันเพราะว่าช่วงเช้าๆน้องตื่นขึ้นมาตื่นมาตักบาตรเอาน่ารักแค่ไหนนะคะติดตามในช่วงสบัดข่าวเด็ก
ครับ ครับ สะบัดข่าวเด็กฮะ
สาธุ
โอ้ เออ
เออ
น่ารักจังเลยอะแต่น้องทำหน้างงๆนะมองพระด้วยท่าทางงงๆนะเออ
คือลักษณะจับจ้อง
ครับ
มาแล้วใช่ปะ
มาแล้วมาแล้วเปิดแล้ว
มาแล้ว
เอ๊ะเปิดแล้วเราต้องใส่
อ่า
อ่าหนูต้องใส่ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะ
อา
แล้วหนู่ต้องทำไงต่อคะ
ค่ะหันมีคนบอกบทอยู่ข้างหลัง
<laughs> อ่ะลูกลูกยกมือลูกมองพระด้วยลูกมองมองมอง
เออพระให้พรน้องก็พนมมือนะคะเป็นน้องสายบุญ
ครับ เออ
น้องหนูคนนี้ชื่อว่าน้องเกียวค่ะน้องเกียวอายุหนึ่งขวบกับอีกสามเดือนเท่านั้นเอง
ครับ ชื่อน่ารักจังเลยนะฮะ
ตื่นแต่เช้าทุกวันเลยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยฝึกให้ตื่นแต่เช้าเพื่อที่มายืนรอพระที่หน้าบ้านเตรียมใส่บาตรทุกวันนะคุณ
ครับ อ่า ครับ
ทุกวันเลยฝึกกันแบบนี้
ใช่เพราะ คือไม่ได้มีแค่เนี่ยชุดนี้ที่หนูใส่บาตรนี่ไง
นี่
นะอีกชุดเนี่ย
แต่ชุดนี้ลักษณะน่าจะขุดออกมาจากที่นอนไม่เกินห้านาที
เออ
ไม่ได้มีการเปลี่ยนชุดเลย
ได้
มาชุดนี้เลย
มาแล้วเนี่ยพระท่านก็ย่อให้นะอ้าวยมหนูน้อยยมเกี้ยวเอาใส่บาตรซะหน่อยนะเออ
และ <laughs> และ คุณผู้ชมคะถุงเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวอยู่
ครับ <laughs> นี่คนที่เข้ามาคอมเมนต์บอกน่ารักที่สุดเลยลูกสาวตัวนั้นออกมาทำบุญใส่บาตรแต่เช้าเลยนะฮะบอกสาธุเจ้าหนูน้อยอนุโมทนาบุญนะ
อ่า อ๋อ อนุโมทนาบุญด้วยจริงๆนะคะเป็นภาพที่น่ารักน่ารักเกี่ยวกับการปลูกฝัง
ครับ ครับ
ให้รู้จักการทำบุญตั้งแต่เด็กนะคะเป็นคลิปที่น่ารักมากเลยนะคะใครที่อยากไปดูน้องเกี๊ยวต่อนะคะไปดูกันได้ใน
ใช่
TikTok ที่ใช้ชื่อว่าขวัญชวีหนึ่งค่ะ
เออน่ารักจริงๆนะ
น่ารักค่ะ
อ่าคุณคุณผู้ชมผมทำอะไรให้ดูนี่
ค่ะ มา
นี่ทิชชู่นะ
ทิชชู่ค่ะทิชชู่
เนี่ย ฉีกฉีกไปเงี้ยฉีกไปเงี้ยฉีกไปเงี้ย
คุณ คุณที่ฉันมีคำถาม
ว่า
คุณทำทำไมคะ
ทำไปทำไมใช่ไหมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงถามว่าทำไปทำไมฉีกแล้วก็ทิ้ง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 เงี้ย
เออ
คุณให้ไปดูฮะพ่อลูกคู่นี้พ่อเนี่ยฉีกทิชชู่ใหญ่เลยแล้วไปดูนะลูกเนี่ยมีอาการเป็นยังไงฮะ
อ่ะ
เด้อเด้อเด้อ อุ้ยอุ้ย เด้อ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  อุ้ย อุ้ย
เป็นไงล่ะพ่อฉีกทิชชู่ลูกนี่ขำเนี่ยเลยพ่อฉีกครั้งแรกอ่ะลูกขำใช่ไหมเอาอีกเอาอีกอ่ะ
อ่า อ่า
กระหน่ำฉีกเข้าไปฉีกฉีกฉีกป่านนี้บ้านนี้ไม่มีกระดาษทิชชู่เช็ดก้นแล้วคุณ
ไม่มีใช้แล้วค่ะไม่มีใช้แล้ว
ไม่มีใช้แล้วฮะเนี่ยเพราะว่าฉีกให้ลูกดูแล้วก็นั่งขำกันคือลูกขำก่อนหลังจากนั้นพ่อบอกลูกสนุกพ่อขำไปด้วย
อ่าเรียบร้อย อ่า จัดให้
เออพ่อก็จัดให้เลยนี่ฉีกฉีกฉีกไปหนูน้อยคนนี้ชื่อน้องปาลินอายุสิบเอ็ดเดือนก็ไม่แน่ใจว่าหนูคิดอะไรอยู่ว่าเอ๊ะการฉีกกระดาษทิชชู่ของพ่อเนี่ยมันสนุกสนานยังไง
อยากรู้น้องปารินจินตนาการเห็นอะไรตอนที่คุณผู้คุณคุณพ่อเนี่ยฉีกทิชชู่อะค่ะ
<laughs> ฉีกอยู่ เออคุณพ่อเนี่ยฉีกใหญ่เลยนะแล้วคุณพ่อก็เห็นลูกขำพ่อก็ฉีกฉีกเนี่ยเพื่อความสุขของลูกทิชชู่หมดคลังยังได้เลย
อ่า
เอออย่างที่บอกไปทิชชู่บ้านนี้ไม่มีใช้แล้วนะคุณผู้ชม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไหนผมฉีกให้ดูคุณผู้ชมขำดิน้องดาวขำดิ ขำไม่ออกเพราะหนูจะไม่มีทิชชู่ใช้
<laughs> ค่ะค่ะขำว่าทำทำไมนี่แหละ
เออนี่น้องปาลินน่ารักมากนะฮะก็เป็นความสนุกสนานของพ่อลูกแล้วคุณแม่เป็นคนถ่ายคลิปไว้นะขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้จากช่อง
อ่า
TikTok ที่ชื่อว่าปาลิน and Family ก็มีน้องปาลินและครอบครัวนั่นเอง
เอานะ อ่าน่าจะมีคลิปอื่นๆที่น่ารักน่ารักของน้องปรินใน
ใช่
account นี้อีกนะคะ
เอออยากรู้ว่าปาลินคิดอะไรอยู่ลูกทำไมตลกทำไมสนุกขนาดนั้น
นั่นสิอ่า